สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้นะคะจะเป็นการพยากรณ์ชาวราศีมิถุน ประจำวันที่ 17 ถึงวันที่ 30 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2564 ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ชาวราศีมิถุนมีดาวพระเกตุกุมที่ลัคนา แล้วมีดาวพระศุกร์นะคะเล็งลัคนาจะเกิดผลอย่างไรหรือจะเกิดอะไรขึ้นกับชาวราศีมิถุนนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในรายละเอียดก็ขอฝากท่านผู้ชม ช่วยกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจและกดติดตามช่อง Jirarpharchannel ทาง YouTube ด้วยนะคะ ในคลิปนี้นะคะจะเป็นการพยากรณ์ดวงดาวที่โคจรอยู่ในช่วงของวันที่ 17 ถึงวันที่ 30 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2564 แล้วนำเอาลัคนาราศีมิถุนมาทำการพยากรณ์ร่วมกับดวงดาวที่โคจรอยู่ในช่วงของระยะเวลานี้ ดังนั้นนะคะในการพยากรณ์ตรงจุดนี้ท่านผู้ชมจะต้องนำคำพยากรณ์ไปเป็นแนวทาง แล้วปรับกับดวงของท่านผู้ชมอีกครั้งนะคะ ถ้าความแม่นยำจะมีมากเพิ่มขึ้นนะคะ ท่านผู้ชมก็ต้องนำวันเดือนปีเกิดและเวลาเกิดมาผูกดวงหาลัคนาค่ะ แล้วเอาลัคนานั้นนะคะ มาดูในคลิปที่ตรงกับลัคนาของท่านที่ผูกดวงไปนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ถ้าท่าน ผู้ชมยังไม่ทราบก็อย่าลืมส่งมานะคะ จะมีการผูกดวงวางลัคนาให้ค่ะ เราก็มาดูกันเลยนะคะว่าชาวราศีมิถุนจะเป็นเช่นไรในช่วงของระยะเวลานี้จะเห็นได้ว่าดาวพระเกตุนะคะกุมที่ลัคนาชาวราศีมิถุนเลย ดาวดวงนี้นะคะ เมื่อกุมที่ลัคนามักจะเกิด บางท่านก็จะมีลางสังหรณ์ใจอะไรบางอย่างฝันแปลกๆชอบฝันว่าตัวเองได้ไป วัดเก่าแก่โบราณสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ แล้วก็บางท่านก็อาจจะมีความคิดและการกระทำในเวลาเดียวกันหลายๆอย่าง ก็เหมือนกับว่าอันนั้นก็คิดนะว่าจะทำอันนี้ก็คิดนะว่าจะทำอันนั้นก็จะทำอันนั้นก็จะทำอะไรทำนองนี้ค่ะ ในเมื่อพระเกตุทับลัคนาแล้วใช่ไหมคะ เราก็มาดูดาวพระศุกร์ที่เล็งลัคนาเลยค่ะ ตรงจุดนี้หมายถึงเรื่องความรักและคู่ครองของชาวราศีมิถุนนะคะ ช่วงนี้มีดาวพระศุกร์มาเล็งลักดาวพระศุกร์มาเล็งลักนี้นะคะเขาบอกว่าทางโหราศาสตร์ก็คือเป็นพินทุบาท เขาเรียกว่าศุกร์เจ็ดอาจารย์เจ้าว่าร้อนนิรันดร์ก็หมายความว่าช่วงระยะเวลานี้ค่ะ ชาวราศีมิถุนมักจะมีความร้อนรุ่มทุกอกทุกใจในเรื่องของความรักนั่นเองนะคะ ตรงจุดนี้ที่จิรามองเห็นก็หมายความว่า บางท่านนะคะ ช่วงระยะเวลานี้อาจมีรักซ้อนซ่อนรักเข้ามานะคะ เลยกลืนไม่เข้าคายไม่ออกจะเอาอย่างไรดีอะไรทำนองนั้นค่ะ หรือความรักของบางท่านนะคะ ช่วงระยะเวลานี้อาจจะมีความสงสัยว่าเขาไปมีคนอื่นหรือเปล่า หรือคนรักนอกใจนั่นเองนะคะ และในบางท่านนะคะในช่วงระยะเวลานี้อาจจะเจอคนที่อายุน้อยกว่าท่านมากๆก็เกิดความลังเลสงสัยว่าความรักตรงนี้มันจะจีรังยั่งยืนหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะแต่ท่านผู้ชมนะคะตรงช่วงระยะเวลาวันที่17จนถึงวันที่30พฤศจิกายนนั้นดาวคู่ครองหรือดาวคนรักนะคะโคจรไปได้ตำแหน่งที่ดีค่ะพบสุภะเลยทีเดียวนะคะก็หมายถึงว่า คู่ครองของท่านนะคะอาจมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในหน้าที่การงานก็เป็นไปได้ค่ะหรือคู่ครองของท่านนะคะมีเกณฑ์นะคะจะได้รับการยกย่องได้รับการส่งเสริมในฐานะของเครดิตที่ดีนั่นเองนะคะแต่ในช่วงระยะเวลานี้นะคะท่านที่มีคู่ครองของท่านนะคะช่วงนี้ก็อาจจะมีเกณฑ์การแยกอยู่กับท่านคนละที่อาจจะด้วยเรื่องของหน้าที่การงานอะไรของเขาอย่างนั้นก็เป็นไปได้ค่ะหรือบางท่านนะคะที่มีรักซ้อนซ่อนรักเข้ามานะคะในช่วงระยะเวลานี้ก็ไม่สามารถที่จะเปิดเผยได้ต้องมีการปกปิดถึงอย่างไรก็ตามนะคะจีราก็อยากให้ชาวราศีมิถุนนะคะให้มีสติและก็พิจารณาในเรื่องนี้อย่างรอบคอบนะคะเรื่องต่อไปนะคะเราก็มาดูในเรื่องของการงานค่ะตรงจุดนี้นะคะหมายถึงภพการงานของชาวราศีมิถุนซึ่งมีดาวพระพฤหัสดวงนี้ค่ะเป็นดาวเจ้าเรือนเพราะฉะนั้นนะคะในช่วงของระยะเวลาวันที่ 17-30 พฤศจิกายนนั้นดาวการงานนะคะโคจรไปได้ตำแหน่งที่ดีมากๆเลยนะคะอยู่ในภพสุภะแต่ถึงอย่างไรก็ตามนะการงานจะดีจะเด่นอย่างไรนะคะโดยเฉพาะงานที่เกี่ยวกับการสอนงานที่เกี่ยวกับหลักวิชาการนั้นนะคะอาจจะมีการเรียนออนไลน์หรือสอนทางออนไลน์นั้นจะประสบความสำเร็จที่ดีแต่งานที่ซื้อมาขายไปหรือตัวแทนนายหน้าประกันอะไรทำนองนั้นในช่วงระยะเวลานี้ก็อาจจะมีปัญหาติดๆขัดๆบ้างนะคะ ในเรื่องต่อไปนะคะเราก็มาดูในเรื่องของการเงินเลยค่ะจะเห็นได้ว่านะคะชาวราศีมิถุนมี ดาวพระจันทร์ดวงนี้นะคะเป็นดาวเจ้าเรือนของการเงินซึ่งดาวพระจันทร์นี้นะคะเขาจะโคจรเปลี่ยนราศีภายใน2วันครึ่งเขาก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะเพราะฉะนั้นในช่วง1เดือนนั้นชาวราศีมิถุนจะมีการเงินเสียอยู่3ช่วงคือช่วงที่เข้าอริมรณะวินาศนอกนั้นนะคะ ก็จะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเพราะดาวพระจันทร์จะเดินโคจรไปตามปกติของเขาไม่เคยเดินวิปริตอะไรเลยแต่ท่านผู้ชมชาวราศีมิถุนนะคะในช่วงระยะปีนี้ถึงปีหน้าเลยถ้าท่านบริหารการเงินของท่านไปในทางที่ดีนะคะท่านจะไม่มีการสะดุดหรือไม่มีปัญหาในเรื่องการเงินแต่ถ้าท่านนะคะเอาเงินไป หมุนในด้านอื่นที่มันผิดประเภทหรือท่านให้ใครหยิบยืมเงินไปนะคะท่านก็จะมีปัญหาในเรื่องการเงินอย่างแน่นอนเลยนะคะ ซึ่งชาวราศีมิถุนนะคะ สามารถทำงานได้หลายอย่างในดวงนะคะเพราะว่าดาวการงานนี้ถึงแม้จะเป็นดาวพระพฤหัสก็จริงนะคะแต่ชาวราศีมิถุนเป็นดาวพระพุธถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเกี่ยวกับงานสอนทางหลักวิชาการก็ได้หรือจะหมายถึงพ่อค้าแม่ขายนักธุรกิจซื้อมาขายไปตัวแทนประกันนายหน้าอะไรอย่างนี้ได้หมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นเขามีลู่ทางในการหาเงินมาหลายทางเลยทีเดียวก็อยู่ที่ท่านผู้ชมนะคะจะบริหารการเงินอย่างไรเท่านั้นเองค่ะนอกนั้นก็จะไม่ค่อยมีปัญหานะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพนั้นนะคะจะมองเห็น เรื่องสุขภาพหลายๆเรื่องเลยค่ะที่ชาวราศีมิถุนจะต้องระวังนะคะอย่างน้อยๆก็มีเรื่องกระดูกนะคะ ระวังแข้งขาหักล้มกระดูกแตกกระดูกหักหรือหัวใจมือไม้ไม่มีแรงภายในโพรงปากรวมไปถึงนะคะกรดไหลย้อนหรือลมในกระเพาะอะไรทำนองนี้ค่ะก็ให้ระมัดระวังนะคะถ้ามีเหตุการณ์อะไรหรือมีอาการอะไรขึ้นมาก็อย่าละเลยค่ะต้องไปหาหมอตรวจเช็คนะคะทุกอย่างก็จะดีค่ะไม่มีปัญหานะคะอยู่ที่เราจะดูแลตัวเราเองอย่างไรนะคะ ตรงจุดนี้นะคะอยากให้ท่านผู้ชมลองมามองดูนะคะตรงจุดนี้หมายถึงว่าการเงินไปเป็นราชาโชคในภพพันธุก็หมายถึงว่าท่านผู้ชมชาวราศีมิถุนนั่นนะคะมีเกณฑ์จะได้โชคได้ลาภจากเลขที่บ้านเลขที่รถ นะคะแต่ ถ้าได้มาแล้วนะคะหรือซื้อมาแล้วให้เก็บรักษาให้ดีๆค่ะไม่งั้นนะคะ โชคลาภตรงจุดนี้นะคะอาจจะไปเป็นของคนอื่นก็เป็นไปได้และในขณะเดียวกันนะคะตรงจุดนี้นะคะหมายถึงเรื่องอสังหาริมทรัพย์อย่างเช่นเรื่องบ้านเรื่องรถช่วงระยะเวลา 17-30 พฤศจิกายนนั้นก็จะมีปัญหาบ้างนะคะเพราะฉะนั้นท่านก็ต้องบริหารทุกอย่างให้ลงตัวให้ดีที่สุดนะคะในเรื่องของการเงินและก็เรื่องอสังหาริมทรัพย์ตรงจุดนี้ค่ะ จากคลิปนี้นะคะการพยากรณ์ก็ครบหมดทุกเรื่องแล้วนะคะก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่า ชาวราศีมิถุนจะชอบในคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ